กองกำลังผาเมืองสนับสนุนสกายด็อกเตอร์ช่วยเหลือชายวัย ห้าสิบสอง ประสบอุบัติเหตุรถตกเหวอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบินด่วนส่งโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างรอบด้านเพื่อความปลอดภัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะดวกในการเดินทาง เชียงใหม่แตกถนนคนเดินวันอาทิตย์ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรแทบไม่มีพื้นที่ให้เดินนักท่องเที่ยวนับหมื่นเดินเที่ยวและซื้อสินค้าชาวต่างชาติหลายรายต้องนำลูกขี่คอกลัวพลัดหลง ร่วมแชร์และคุยข่าวด้วยกันข่าวเที่ยงเมืองเหนือประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางสถานีวิทยุอสมทเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า ติดตามรับฟังได้นะคะผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม คอท Connect และที่ radio network dot m c o t dot net ค่ะขณะเดียวกันนะคะก็สามารถรับชมบรรยากาศการจัดรายการเราได้นะคะถ่ายทอดสดให้ได้ชมผ่านทางเพจ Facebook อสมทเชียงใหม่และทาง YouTube อสมทเชียงใหม่ด้วยค่ะวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมแล้วก็ของปีนี้แล้วนะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันดีเจอุ้ยนะคะวีรินพัฒน์สมศักดิ์เกตกรค่ะ
ค่ะและดิฉันธารินีทีฆพรนะคะก็อยู่ด้วยกันฟังข่าวด้วยกันคุยข่าวด้วยกันแล้วก็ชมข่าวไปด้วยกันได้นะคะไลฟ์ของเราทั้งทางเพจนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
YouTube นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคุยข่าวไปด้วยกันได้นะคะช่วงใกล้ๆสิ้นปีแน่นอนว่าเรื่องราวของบรรยากาศนะคะการเดินทางการท่อ่งเที่ยวนะคะมันก็จะแบบว่าอดๆนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช สนุกสุขสุด
อดอด <laughs> ไปตั้งไหนก็คนไปตั้งใดก็รถ
ๆนะ อ่านี่คนใช่ไหมคะ
เยอะ เยอะแยะไปหมดเลยอืมนะคะก็สนุกสนานนะคะ
ค่ะ นะคะ จริงๆเขาบอกว่าคนเชียงใหม่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่เที่ยวนะ นะ จริงหรือเปล่า
ก็ใจก็อยากจะเที่ยวแหละนะแต่เห็นแล้ว
นะ <chuckles>
อยู่บ้านดีกว่า <chuckles>
ค่ะ ช่วงเช้าถนนโล่งค่ะ
อ๋อ อาอาจจะเป็นบางสาย
นะ
บางสายก็เยอะเหมือนกัน
อืม
อย่างเมื่อเช้าที่มานี่ก็
ค่ะ
เอ่อ เยอะ
ค่ะ
การจราจรก็หนาแน่นนะคะ ก็อาจจะทะเบียนต่างจังหวัดเยอะเลยนะ
ค่ะ
เห็นในเชียงใหม่
ค่ะ ถนนทุกสายเขาบอกว่ามุ่งสู่เชียงใหม่
ค่ะ นะคะ
เชียงใหม่แตกหรือยัง
เขาบอกว่า ห้าสิบ ล้านคนนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่แล้ว
ค่ะ
<chuckles> นะ ส่วนคนเชียงใหม่เองนะคะ
จะเชื่อดีไหม
ก็ อ่า เชื่อดีไหม ก็เห็นได้จากการจราจรปกตินะคะถ้า
ค่ะ
อ่า ไม่ใช่ช่วงเทศกาลยาวๆ รถมันก็ติดอยู่แล้วเนาะ รถเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
หรือว่าช่วงที่มีการสอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะหนาแน่นเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงปลายปีก็เตรียมพร้อมรับมือเลยนะคะ
ค่ะ นะคะ โรงเรียนก็ปิดแล้วนะคะบางโรงเรียนเนี่ยก็ยังไม่ปิดนะคะ
อ่า
โรงเรียนในสังกัดสพฐนี่ยังไม่ปิด
ยัง ยังเหลืออีกสองวันไง
ใช
อ่าจันทร์อังคาร
่ ก็จะแลกของขวัญอะไรประมาณนี้ไหม
อืม มันก็มีกิจกรรมส่งท้ายปี
ใช่ค่ะก็จะชิลๆหน่อย
นะคะ อ่า นะคะ เบาๆ สบายๆ นะคะแต่
คือแบบถ้าใครไม่มาเนี่ยเดี๋ยวคะแนนจิตพิสัยนะ
เอา
ต้องมาร่วมกิจกรรมหรือเปล่า
มีความรู้สึกว่าผ่านมาหลายปี จำ จำไม่ค่อยได้ อะไรนะคะ จิตพิสัย
<laughs> เหรอ
เหมือนเราผ่านมานานอะไรอย่างเงี้ย
นะสิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคะแนนที่ให้ความร่วมมือสำหรับกิจกรรม
ค่ะอืม
ในโรงเรียนนะคะ ก็สนุกสนานเนาะในช่วง
ค่ะ
ปลายปลายปีนะคะ เชียงใหม่ของเรานะคะ โปรยหัวมาสักครู่นี่พี่เอ เชียงใหม่แตก <chuckles> เอ๊ะ อะไรแตก <chuckles> ไปตรงไหนก็มีแต่ผู้คนนะ
ค่ะนะ
เออ
เรามีภาพบรรยากาศไหมคะ ในช่วง
อืม
สองวัน สามวันที่ผ่านมา
อ่ะ อย่างเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
วันอาทิตย์นะคะ
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินก็
จริงๆวันเสาร์มีถนนวัวลายด้วยนะคะ
เวลาเวลาคนก็เยอะเหมือนกัน้
โอ
นะคะ เนี่ยค่ะ ต้องแบบว่าลูกอยากจะเห็นข้างหน้า คือ ถ้าจูงอยู่อะมองไม่เห็น
ค่ะ
มองไม่เห็นทาง นี้มองย้อนกลับไปจากประตูท่าแพไปถนน
นะ
อ่า พระปกเกล้า
ใช่ค่ะ เบียดเสียดเยียดยัดกันนะ
อ่าไปเชียง อ่า นะคะ ก็คนที่อยากจะรู้ว่าคนที่เดินอยู่ตรงกลางนะคะ คือก็คงพยายามเดินไปอะเนาะ
ค่ะ
ของข้างทางนี่คงมองไม่เห็น
นะ แต่คนตัวสูงนี่จะได้เปรียบหน่อย
เออ นั่นน่ะสิ คนตัวเล็กก็มุดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
บรรยากาศการขายของพ่อค้าแม่ค้านี่ก็อุ้ยปลื้มนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนเยอะไปเที่ยวเยอะ
เห็นมีคนบ่นว่าคนหายไปไหนกันหมดในช่วงกลางวัน
อ๋อเขา
อันนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะ
กลางวันคิดว่าเขาอาจจะไปเที่ยว
รอบนอกเหรอคะ
รอบนอกนะคะ
อืม
จิมก็ดีเหมือนกัน
ถ่ายร่งถ่ายรูป
อืม
ดอกมงดอกไม้ใช่ไหมคะ
อ่าขึ้นดงขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
ค่ะ มีอะไรอีกว่ามา
เออ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขายดี แต่จะได้ขายหรือเปล่าว่าคนเดินตรงกลางนี่ก็เดินอย่างเดียวเนาะดูสิ
ค่ะ
ทะลุผ่านไปสองด้าน แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ที่จะได้ เอ่อ ขายของเนาะ พ่อค้าแม่ขาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศ เอ่อ เรื่องของการชมนะคะ สำหรับกิจกรรม
ค่ะ
ไฟเฟยอะไรต่างๆนะคะ
อา
ว่าเมื่อวานนี้ที่เทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยจัดเป็นวันแรก
ค่ะเปิดเปิดงานด้วยใช่ไหมคะ?
สำหรับกิจกรรม ใช่ค่ะ ในช่วงปลายปีที่ท่าแพ
ซุ้มไฟสวยงามมาก
อ่า นะคะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตนะคะ
ค่ะ
มีจุดผางประทีปอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ จนถึงเคานต์ดาวน์เลยไหมคะ?
เขาดาวใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ซุ้มไฟต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ไปถ่ายรูปสวยๆกันเนาะตั้งแต่สะพานนวรัตน์มาเลย
ค่ะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีการปิดถนน
อ่า
นะคะให้เป็น
นะคะ
อ่า คนเดินนี่เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน เดินไปเดินมาอ่า
จนถึงเที่ยงคืน
รถก็จะเยอะนิดนึงเห็นไหมคะ การจราจรก็จะ
อืม ค่ะ
หนาแน่น
มีมีบางคนแบบล้มเลิก
นะคะ
ล้มเลิกความตั้งใจ
ว่า
กำลังจะขึ้นสะพานนครพิงค์
ค่ะ
นะคะ หว่ายรถเลย
<chuckles>
<chuckles>
ว้าย รถปิดทันที โอ้ไป
ค่ะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ไปตั้งหน้านี่ถ้าจะมาได้ละอ่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปทางอื่น
นะ ก็เลยไปทาง หลังแทน <chuckles> ไปทางอื่นแทน
นะคะ จริงๆมันก็ดีนะ มันมีทาง เอ่อ ที่สามารถแยกไปได้เหมือนกันนะคะก็
ใช่ค่ะ
เอ่อ จะได้เคลียร์เส้นทาง
ค่ะ นี่เขามีแอปนะ
การจราจร อืม
ว่าถนนเส้นทางไหนนะที่ไปได้ รถไม่เยอะอย่างเงี้ย
อืมอืม ส่วนใหญ่ช่วงนี้ค่ะ ลองเปิดดูค่ะ
ค่ะ
สีแดงค่ะ
<chuckles> เออ
<chuckles> ไม่ได้ติดไฟแดงนะ แต่หมายถึงว่าการจราจรหนาแน่น
ฮะ ใช
อ่า
่
นะคะ
นะ นี่ก็หาซื้อของขวัญของฝากกัน
อ่า ใช่นะคะ
เป็นกระเป๋า อย่างเงี้ยนะคะ ใบละ
เป๋าสานอ่า
สิบบาทเนาะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วแต่ แต่อีกจุดหนึ่งนะที่คน คนนักท่องเที่ยวนะ เขาไปแวะเยอะมากก็คือที่เป็นปิ่นปักผมนะคะตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าขายดี
ค่ะ อืม
คนไทยเอง
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเอง ขนาดว่านักท่องเที่ยวที่พูดไม่ชัดนะคะ เขายังแบบลดได้ไหม อันละ สามสิบ บาท
อ๋อ เก่งนะ เขาฝึกพูด
<chuckles> ยังจะขอลดอีก ลดไม่ได้แล้วนะคะ <chuckles>
<chuckles> คือมันอาจจะด้วย
เพราะว่า
เอ่อ นะคะ เบาด้วยเนาะ แล้วก็สะดวกด้วยเนาะ
อืม อืม
นะ ราคาไม่แพง
อืม เพราะว่า อ่า ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็แชร์กันเยอะใช่ไหมคะ ว่าแบบ
ค่ะ
อุ๊ย มาเชียงใหม่ถนนคนเดิน ปิ่นปักผมนะคะ มันก็เป็น
อืม
เป็นไม้ใช่ไหมคะ แล้วมีห้อยตุ้งติ้งนะคะ
ค่ะ นะ กะรุ่งกุ้งกิ้งกันไป
อ่าเจ้าของร้านเขาก็แบบว่า อุ๊ย อยากปักผมเหรอทำให้
ค่ะอานะ
อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์วิซให้ด้วย
อ่า ทั้ง ทั้งคนขายที่เป็นผู้ชาย
ประทับใจ
คนคนที่เป็นผู้ชายเนาะเก่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถเสียบปิ่นปักผมให้นักท่องเที่ยวผู้หญิงอะไรเงี้ยเออเออ
ค่ะ อืมฟินนะ
เอาไปทำเอง
ค่ะ
เอ่อ จะได้เหมือนที่คนขายทำให้หรือเปล่าเออ
ค่ะเนี่ยค่ะ
เก่ง
บรรยากาศก็จะเดินไปด้วย กินไปด้วย
กินไปด้วย โอ้ย แต่ต้องระวังนะ ถ้าแบบเป็นไม้แหลมๆอะไรเงี้ยเด็กน้องเด็กน้อยเนาะ
ฮะ เออ
เพราะว่าถ้าสมมติเด็กอยู่ข้างแบบเดินอยู่
ค่ะ
คือผู้ใหญ่มองไม่เห็นเนาะ อาจจะโดนกระแทกไม้
ค่ะ
เอ่อ เสียบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมระมัดระวัง
นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะ
ดูแลกัน กลัวลูกหายเนาะอย่างเงี้ยนะอืม
นะคะแต่ก็ยังรับได้อยู่นักท่องเที่ยวเห็นว่าเราคึกคักกันมาตั้งแต่
อืม
นู่นเลย ยี่เป็ง
อ่า
นะคะสำหรับเชียงใหม่
ใช่จริงๆอ่ะเยอะมาตั้งแต่ยี่เป็งเนาะนะคะเพราะว่าเส้นท่าแพเนี่ยก็จะมีนางฟ้าบินอยู่นะคะนางฟ้าก็ยังอยู่นะคะอยู่ไปจนถึงนู่นนะกุมภา
ค่ะ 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 ไม่ ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ไม่ได้ไปไหน <chuckles> มีเพิ่มเติมก็คือตรงสะพานนวรัตน์นะคะที่ทำซุ้มไฟลายสวยงามอันนั้นทำใหม่ก็เพิ่มเติมนะก็เป็น
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ ทำใหม่ทำใหม่ ค่ะ
สีสันสำหรับเชียงใหม่ของเรานะคะเมื่อกี้พี่อุ้ยบอกกลางวันโล่งใช่ไหม
ค่ะ อา
นู่นค่ะไปอยู่บนดอยไปดูบนดอยไหม
ค่ะ ไปบนดอยค่ะ
นะคะ เห็นว่าวันละเป็นหมื่นนะคะ
เมื่อวานนี้ยอดดอยอินทนนท์นะคะ สอง องศา
อืม
วันนี้สาม องศา
นะคะโอ้โหฟินแน่นอนสำหรับใครที่จะสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนยอดดอย
ค่ะ แม่คะนิ้งเนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่
อ่า
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
อืม นะคะ
นะคะ
วันเดียวเนี่ยทะลุหมื่นนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคนนะคะเหมยขาบน้ำค้างแข็ง
ค่ะ โอ้ นะคะ ค่ะ
ก็มีให้ได้เห็นกัน
เป็นชาวไทย แปดพันแปดร้อยสี่สิบหก คน เป็นตาชาวต่างชาติ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสาม คนค่ะ
ค่ะนะคะก็
โอ้ หมื่นจริงๆนะ
หมื่นค่ะ
ค่ะ โอ้
อันนี้ยังยี่สิบแปดนะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงสิ้นปี
นะคะ
นะคะสิ้นปีนี้อาจจะมี สองหมื่น ขึ้นเหมือนกัน
ก็บอกแล้วถนนทุกสายมุ่งสู่เชียงใหม่
คาดว่า อ่า
นะคะ
นะคะหลายดอยจริงๆเรามีหลายดอยค่ะคุณผู้ฟังก็อย่างดอยอินทนนท์เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อไป
ค่ะ จุดสูงสุด
อ่า
ของประเทศเนาะ
ใช่เชื่อมต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้ในเส้นทางจอมทองไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแม่แจ่มก็มี
ค่ะ นะ จะเลี้ยวลงแม่แจ่มก็ได้ ค่ะ
นะคะหรือว่าไปทางจอมทองจอมทองเองเขาก็เออใครที่ชอบแบบว่าฟิลธรรมชาติไปกินกาแฟ
ค่ะ ค่ะ จะไปดอยเต่าก็ได้นะ
อ่าไป
จะไปฮอดก็ได้อะ
ซอหาซื้อปลามันก็ดอยเต่านะคะน้ำเยอะนะ
อา ใช่
นะคะปลาดอยเต่าก็อร่อย
แพเนาะไป
อ่าไปแพ
ไปนอน อ่า ทะเล อ่า อะไรนะ ทะเลสาบดอยเต่า
อ่าเขาก็มีลากแพออกไปกลางน้ำนะคะมีร้านอาหารตรงนั้นก็ไปอุดหนุนก็ได้เนาะคึกคัก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
จะอ้อมอินทนนท์ออกแม่วางก็ได้
อืม
นะ เชื่อมถึง สี่ อำเภอ
ค่ะ
สะเมิง แม่วางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม่แจ่ม
ค่ะ
นะคะ
ก็ได้เหมือนกันหรือจะไปทาง
นะสันป่าตอง
หรือจะไปทางสะเมิง
สะเมิง
แล้วอ้อมมาแม่ริมก็ได้เหมือนกันเนาะ
โอ้ คือไปได้หมดเลย
อ่าไปได้หมด
นะ
เจ็ดพับใช่ไหมคะขึ้นดงขึ้นดอยกันนะคะหลีกหลีกอาจจะ
<chuckles> ใช่ สตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
มาแล้วเหรอคะ
อ่า ต้นฤดู
อ๋อช่วงนี้จะเป็นดูไบก่อนเนาะ
นะคะ อืม
<chuckles>
คือที่อื่นยังไม่ออกนะ
อ๋อ
วันก่อนที่มีโอกาสชิมสตรอเบอรี่แม่แจ่ม
อ๋อแสดงว่าตรงแม่แจ่มนี้ออกแล้วใช่ไหมคะ
สดมากแล้วก็แบบออร์แกนิก
อ่าบางที่เราก็จะเห็นเขาขายตามตลาดแล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สตรอเบอรี่แต่ไม่แน่ใจว่าจากแถวบ่อแก้วเสมิงหรือเปล่า
อา
แหล่งปลูกสตรอเบอรี่เยอะที่สุด
นะกำ
นะ
กำลังออกเหมือนกัน
อ่ากำลังออกนะคะ
ค่ะก็จะเยอะช่วงมกรา
อืมมกรา
กุมภานี่อาจจะ น้อยลงไปแล้ว
อ่าแต่ก็เป็นช่วงที่เสมิงเขาจัดงานวันสตรอเบอรี่ของดีอำเภอเสมิงก็จะเป็นช่วงต้นต้นกุมภา
นะ ค่ะ อืม กุมภา ค่ะ คือหรือ หรือใครจะไปนอนดอยแถวแม่แจะ อ่า ม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มก็ได้คนก็น่าจะเยอะอยู่
นะ ห้วยน้ำดังนี่ก็สวย
ห้วยน้ำดังห้วยน้ำดังนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทะเลหมอกสวยแต่คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่โอ้อันนั้น
ดอยผ้าห่มปก ดอยเชียงดาว น้องอ้อม
โอ้
นะ
ถ้าเส้นทางนั้นเนี่ยเห็นมีคุณผู้ฟังบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรถติดมากๆเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยโล่งโล่งขึ้นนะคะเพราะอาจจะไปดอยอื่นถ้าจะไปนอนไกลๆดอยผ้าห่มปก
อ๋อค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะขึ้นดอยนิดนึงตะลุยนะคะค่ะเดินสายเดินป่า
นะ นะ
พลาดไม่ได้นะคะ
ก็คือหยุดยาวเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะคะ คุ้มนะคะ ไปแม่กำปอง
อ่าแม่กำปองก็คิดว่าคนก็น่าจะเยอะอยู่
รถแน่น
อ่าทีนี้เนี่ยก็ต้องฟังเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะเรื่องของจุดจอดรถอะไรต่างๆเพราะว่ามันเป็นทางทางที่แบบค่อนข้างชันเนาะหลาย่จุดนะคะเพื่อความปลอดภัยฟังเจ้าหน้าที่อย่าฝ่าฝืน
นะคะ ค่ะ ใช ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันเคยมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้ว
ปฏิบัติตามป้ายจราจรด้วยเนาะ
อ่าจอดรถตรงไหนได้บ้างอันนี้จริงๆเนี่ยเอ่อเขาก็มีการประชุมหรือว่าทำแผนกันมาต่อเนื่องหลายปีละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นเดินทางปลอดภัยนะคะวางแผนในเรื่องของการเดินทางจุดจอดรถอะไรต่างๆนะคะถ้าไม่ชำนาญทางก็หลีกเลี่ยงดีกว่า
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าของค้าของขายอะไรอย่างเงี้ยที่จะไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าของกินของอร่อยนะก็
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะ
หลายพื้นที่ อืม
หรือใครอยากจะไปชมดอกซากุระเมืองไทย อย่างเงี้ย
โอ้มีหลายจุด
กำลังสวยเลยนะคะ
อ่าใกล้ๆเมืองก็อ่าดอยสุเทพ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็มีที่ลานกางเต็นท์เหมือนกันอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
อืม ค่ะ
มีขุนช่างเคียนนะอ่านะคะใกล้ๆเมือง
ใช่ นะคะ
ถ้าอยากจะไปไกลๆไหนๆมาแล้วอ่าขุนวางสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์
ขุนวางนะคะ ค่ะ
อ่ามีสะพานนี่เมื่อเช้ามีคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะไปก่อนกลัวไปช่วง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ไปก่อนได้เปรียบได้เป
เชียงใหม่แตก
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็คือบานแล้วนะคะยิ่งปลายเดือนนี้ก็บอกว่าบานเต็มที่แล้วสำหรับ
ค่ะ อา
ดอกนางพญาเสือโคร่งเราจะไปดูซากุระ
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้ซากุระญี่ปุ่นแล้วที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางใช่
ค่ะ ของแท้ใช่ไหม? ค่ะ
ที่อ่างขางที่ฝางก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มี
เป็นศูนย์เพาะพันธุ์ด้วย
น้ำค้างแข็งด้วย
อา
นะคะตรงนั้นเนี่ยอินทนนท์นะคะก็มีไม่กี่ที่เท่านั้นเองนะคะถ้าอุณหภูมิยอดหญ้าติดลบเนี่ยก็จะได้เห็นน้ำค้างแข็งกันนะคะในหลายจุดหลายพื้นที่สำหรับเชียงใหม่ของเรา
ค่ะ ค่ะ นะคะ สวยงามนะคะตามท้องเรื่อง
อืมอืม
แต่ว่าข่าวดีก็คือว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ย วัน สามสิบเอ็ด ธันวากับ หนึ่ง มกราคม
ค่ะสองวัน
เข้าฟรีค่ะ
เข้าฟรีหายห่วงนะคะคือเข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นพื้นที่ของอุทยานเนี่ยเราก็ต้องต้องแวะนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม และจ่ายใช่ไหม?
มีกี่คนรถกี่คันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จ่ายเงิน
นะ อาๆ คือเป็นการ
นะคะ
อย่า อย่า อย่าเพิ่งบ่น เพราะว่าเป็นการสนับสนุนบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีต้นทุน ใช่ไหมคะน้องอ้อม
ใช่ใช่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะได้
เจ้าหน้าท่งหน้าที่
นำไปดูแล
ค่ะ
ปรับปรุงรักษาพื้นที่ของอุทยานที่เราเข้าไปท่องเที่ยวกัน
ใช่ ป้ายต่าง ๆ นะคะ
อืมอืม
หรือแม้แต่ อ่า พี่น้องในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
นะคะ เขาก็มาช่วยกัน Big Cleaning อะต้อนรับนักท่องเที่ยวไงคะ
อา อันจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะ
ชุมชนเองก็ได้มีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
มีรายได้ด้วย
อืม
ทั้งอย่างที่อินทนนท์เนาะ
ค่ะ
พื้นที่ของสวนกิ่วแม่ปานอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ให้ชาวบ้านนะคะ
ใช่
ที่เป็น
มาถางย่งถางหญ้านะเออ
อ่า คนในพื้นที่อาดูแลปรับปรุง รวมถึงเป็นไกด์
ค่ะ ใช่ๆ
นะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้นำเงินไปบริหารจัดการ เขาก็มีรายได้ ส่วนหนึ่งถ้าเกิดมองก็คือเขาก็จะได้ช่วยการอนุรักษ์รักษาดูแล
ใช่ค่ะ
พื้นที่ทางธรรมชาติ เพราะว่าจุดนี้ทำให้เขา เอ่อ มีรายได้นะคะ เขาก็จะได้ช่วยดูแลพื้นที่ทางธรรมชาติ
ค่ะ
ผืนป่าให้เราด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นที่เนาะอืม
ใช่ นะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะ
ค่ะ
อนุรักษ์ธรรมชาติไปในตัว
ค่ะ เพราะว่าทุกคนเชื่อว่าอยากจะได้พลังนะคะ จากธรรมชาติมาช่วยฮีลใจ
ได้แน่นอนนะคะบางคนไปนอนอาบ
<chuckles>
อาบดาว
นอนอาบดาว
นะ เอออาบดอย
เออ <chuckles> เปลี่ยนบรรยากาศ
<chuckles> ใช่ๆค่ะ
สัมผัสอากาศหนาวเย็นอยากจะดูดาวแนะนำบนดอยค่ะ
อืม
ได้เห็นดาวเยอะมาก แล้วก็รับรองว่า
ช่วงนี้ดาวสวยด้วย
ดาวสวย ท้องฟ้าเปิดเนาะ
ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็วางแผนเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวได้เลยเชียงใหม่พร้อมต้อนรับทุกที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของห้องพงห้องพักอะไรต่างๆ อ่า การเดินทางทั้ง
<chuckles>
ทางบกนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมนะอืมอืม
เป็นไงคะทั้งคนขับนะคะ ก็มีการเปลี่ยนคนขับด้วยเนาะ นะคะ รถราก็เยอะ
เออหมายถึงรถสาธารณะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เตรียมพร้อมรองรับสำหรับผู้ที่จะเดินทางนะคะ ในช่วงของเทศกาล
ค่ะ อืม
นะคะ
มีการสำรองรถด้วยนะคะจากปกติก็เพิ่มมาเป็นหลายเที่ยวเลย
อืม ค่ะ
นะคะ รถเสริมนะ เราจะเรียกว่ารถเสริม
<chuckles> ค่ะ
นะคะ
นะคะ แล้วก็เรื่องของการเข้มงวดสำหรับผู้ขับขี่แอลกอฮอล์เป็นศูนย์
ค่ะ ใช่ ๆ
นะคะ อันนี้ก็สำคัญให้ประชาชนได้มั่นใจนะคะ แล้วก็เที่ยวรถต่างๆที่พร้อมดูแลประชาชน
ค่ะ รถก็ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ นะคะ ตรวจ เขาเรียกว่าตรวจเช็คสภาพ
อา
นะคะ หรือว่ารถไฟทางบกเนาะ
ค่ะ
ทางอากาศการท่าอากาศยานเองก็เตรียมพร้อมนะคะ
ใช่
ทางพื้นที่เจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ
นะคะ หรือว่าการเช็คอินอะไรต่างๆนะคะ ก็คาดว่าคนจะมาผ่านท่าอากาศยาน
ค่ะ
สามแสน กว่าคนค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบหก ใช่ไหมคะ จน
ถึงห้า มกรา
โอ้โฮ นะ ก็จะมีเที่ยวบินประมาณ สองพัน กว่าเที่ยวบิน
สองพัน กว่าเที่ยวบินใช่
ต่อวันเนี่ย สองร้อยสี่ เที่ยวบิน
อืม
โอ้
โอ้ <chuckles>
โอ้
ทีเนี้ยแต่เส้นทาง
วันวันละ สามแสน ใช่ไหม?
ใช่ เอ่อ ทั้งหมดค่ะ หมายถึงว่าคนที่ผ่านเข้าออกนะคะสนามบินเชียงใหม่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
เออ ค่ะ อือฮึ ค่ะเผื่อเวลานิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
นะคะ เยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า รถติดมากนะคะ หรือว่าถ้าจะผ่านทางกองบิน สี่สิบเอ็ด นี้ก็ต้อง
ค่ะ
เอ่อ เพราะว่ารถจะเข้มงวดนิดนึงในการตรวจสอบนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นช่วงสถานการณ์เนาะนะคะ เอ่อ ไปทาง ทางนอกดีกว่า
แต่เขาหยุดยิงแล้วนี่เราก็ยังตรวจเข้มอยู่ใช่ไหมคะ?
ต้องตรวจเข้มอยู่ค่ะเพื่อ
ค่ะ
เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ความปลอดภัย
แล้วก็สนามบินก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่ทางทหารเนาะนะคะ
ค่ะ
คือเวลาเยอะๆ
<chuckles>
สองชั่วโมงมันอย่างต่ำนะเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน
นะคะ เกิดว่าอยู่บนรถแล้วไม่มีอะไรทำนะคะ ก็โทรมาคุยกับเราได้นะ
โทรได้
ค่ะ
นะคะ ค่อยว่ากัน
มาจากไหน จะไปที่ไหน บอกเลย บอกเลย
สถานการณ์การจราจรเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เอ้าคุณผู้ฟังจะรายงานก็ได้เหมือนกัน
ช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่านะคะ ไลน์ของเราเอ็ม
ค่ะ
ซี โอ ที ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า นะคะ
ค่ะ ไลน์ Open Chat ด้วย
ไลน์ Open Chat ก็ได้ทักทาย
ทางเพจทางยูทูบ
กันใช่ค่ะ
เบอร์โทรก็ได้นะ
อ่า ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า
ค่ะ
ก็ทักทายพูดคุยอวยพร Happy New Year
อืม ค่ะ
<laughs> ปีใหม่นะคะอ่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อนสักครู่ดีกว่าเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โฉมใหม่เครื่องดูดฝุ่นไร้สายคอมโปร
โฉมใหม่เครื่องดูดฝุ่น
น้ำหนักเบาด้ามจับยาวไร้สายใช้งานสะดวก กดปุ่มเดียวทำความสะอาดได้อย่างหมดจดผ่อนแรงประหยัดเวลา ยู เอส บี ชาร์จเร็ว ใช้งานได้นาน หกสิบ นาที สั่งซื้อเครื่องดูดฝุ่นไร้สายคอมโปร หนึ่ง ชุด พร้อมท่อต่อ สอง ชิ้น สายชาร์จ หนึ่ง เส้น แปรงดูด หนึ่ง ชิ้น และตัวกรอง หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดในราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ ค่าจัดส่งและประกันสินค้า หนึ่งร้อย บาท สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
อยากได้ของขวัญปีใหม่ อย่าลืมเข้าไปช็อปกันได้นะคะ ที่ช็อปไม่เนียค่ะสะดวกซื้อสนุกช็อป
ค่ะก็ มีหลากหลายสินค้าผลิตภัณฑ์ราคาดีๆนะคะส่งให้กับคุณคุณชอปปาเนียของอสมทของเรานั่นเองนะคะก็วันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะเช้าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด
เมื่อวาน
นะคะก็มีกิจกรรมของทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยจัดพิธีฌาปนกิจ
ค่ะ พระราชทาน อา
นะคะในเรื่องของอาจารย์ใหญ่ก็คือผู้ที่บริจาคร่างกายให้เป็นวิทยาทานให้กับนักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็มีการ อ่า จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้
ค่ะ ที่วัดสวนดอก
ตั้งแต่เช้าตรู่
วันเสาร์
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นะคะเมื่อวาน
ค่ะ
ก็เป็นพิธีลอยอังคาร
ค่ะ นะ อาจารย์ใหญ่นะคะ สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพก็มีที่วัดสวนดอก
ค่ะ
นะคะ นะ มีลอยอังคารที่เนี่ยค่ะ แม่น้ำปิงนะคะ
ค่ะบริเวณท่าน้ำปิง
ค่ะ
หลังอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละจำนวนหกร้อยสองร่างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งคณาจารย์แพทย์นักศึกษาแพทย์
ญาติ ๆเนาะ
ครอบครัวญาติของอาจารย์ใหญ่เข้าร่วมพิธีจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เราเอามาฝากสำหรับทุกท่านนะคะ
นะคะครูผู้ไร้ลมหายใจนะคะที่ท่านเหล่านี้นะคะได้อุทิศร่างกายเป็นตำรากายวิภาคศาสตร์นะคะที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้การฝึกฝนการพัฒนาวิชาชีพแพทย์ก็เป็นรากฐานสำคัญของสาธารณสุขไทยแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกถึงคุณความดีนะคะที่เหล่าอาจารย์ใหญ่ทุกท่านนะคะได้สละร่างนะคะให้ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดในการดูแลรักษาแล้วก็สร้าง
ค่ะ ค่ะ
แพทย์นะคะที่จะได้ดูแลสุขภาพของคนไทยเรากันต่อไปนะ
ค่ะ ค่ะ นะ ก็สามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะ ใครอยากจะร่วมบริจาคร่างกาย อวัยวะ ดวงตานะคะ ให้กับสภากาชาดไทย หรือว่าแจ้งความประสงค์ได้ที่เนี่ยแหละค่ะ
คณะแพทย์มช.
ที่คณะแพทย์ ใช่
ได้เช่นเดียวกันนะคะก็สามารถไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะอุทิศร่างกายเดี๋ยวนี้เนี่ยวิธีขั้นตอนนะคะก็ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
มีออนไลน์ด้วย
ออนไลน์สามารถ search หาได้เลยนะคะบริจาคร่างกายอย่างเงี้ยนะคะอาจจะโน้ตนิดนึงว่าเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เนาะเว้นวรรคเชียงใหม่ก็
ค่ะพี่มีหมดแล้ว มี สาม ใบแล้ว
โอ้ครบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นะคะ
อนุโมทนาด้วย
<chuckles>
นะคะ
อืม
แต่ทั้งร่างกาย
อุ่นใจใช่ค่ะดวงตาแล้วก็อวัยวะ
อืม อืมได้ทุกอย่างเลยนะคะก็ถือว่าสร้างบุญสร้างกุศลเราก็ได้ต่อชีวิตนะคะสำหรับคนที่อาจจะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ดูแลรักษาร่างกาย
ค่ะแต่ว่าคุณหมอนะคะ
นะอืม
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือชายวัย ห้าสิบสอง ปีค่ะน้องอ้อม
ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุรถตกเหวค่ะที่แม่เสรียงน้องอ้อมค่ะ
อืม ที่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
นะคะก็ปรากฏว่าก็ต้องส่งต่อนะคะเอ่อเพราะว่าท่านนี้เนี่ยเป็นชายอายุห้าสิบสองปีนะคะปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บช่องอกเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ อืม
เลือดออกในเอ่อเยื่อหุ้มหัวใจนะคะอันนี้ก็
ค่ะ
refer จากโรงพยาบาลแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะผ่านภารกิจ
ค่ะ ค่ะ
Sky Doctor ซึ่งทาง
กองกำลังผาเมืองนะ
ทหาร ใช่ค่ะทหารก็สนับสนุนด้วย
สนับสนุน ค่ะ
นะคะ
นะ ซึ่งก็มีแพทย์นะคะ น้องอ้อมคะ ที่ปฏิบัติทีมนะคะ เป็น Sky Doctor ของโรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีแพทย์หัวหน้าชุดบินค่ะแพทย์หญิงหฤทัยวงนางนะคะ
อืม
พาราเมดิกนะคะ นางสาวพิชยาศรีนิน แล้วก็พยาบาลก็คือนะคะ คุณพนิดาปินตาวนา
ค่ะ
ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนอากาศยานและก็นักบินจากกองกำลังผาเมือง
ค่ะ
ได้แก่พันตรีธนเดชพันลิมานะคะ ร้อยโทวิรพงศ์วีรพงศ์ค่ะ สิบ อ่า จ่าสิบเอกธีรพันธ์วรสารด้วย
ค่ะ
นะคะ
นะคะก็ใช้เวลาบินประมาณสี่สิบนาทีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านลำเลียงทาง
ค่ะ ถนน
รถถนนรถยนต์นะคะใช้เวลาหลายชั่วโมง
อืม
สี่ห้าชั่วโมงนะกว่าจะถึงเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถช่วย ต่อชีวิตนะ
ค่ะ
นะสามารถทำให้รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะอืมอืมอืม
เป็นนาทีชีวิตเลย นะคะ
นะคะ ภารกิจนี้ก็เราก็จะได้ยินได้เห็นนะคะในการที่จะส่งต่อนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งส่วนของแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
บางจุดที่ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ผ่านภารกิจ Sky Doctor นะคะโดยกองกำลังผาเมืองที่สนับสนุนอากาศยานนะคะในการรับผู้ป่วยแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยให้ได้
ค่ะ ค่ะ
รับการรักษาอย่างทันท่วงที
ค่ะ
กรณีนี้ก็คืออุบัติเหตุ
ใช
บางกรณีก็คือเป็นผู้ป่วย
่ ฉุกเฉินนะ
ฉุกเฉิน นะคะที่ต้องได้รับการผ่าตัดหรือว่าเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ งบประมาณจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
คือช่วงเดินทางช่วงเทศกาลนี้เราก็จะเห็นรถวิหว่อวิหว่อเยอะเลยนะ
อ่าอ่า
ใจไม่ค่อยดีอะ
ใจบดีนะ
เราก็ต้องแบบต้องดูด้วยนะคะ
อ่า
ดูซ้ายดูขวาว่า เอ๊ะ รถมาทางไหน เราต้องหลีกเร็วๆนะ
หลีกหลีกทางนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยได้เหมือนกันท้องถนนนะคะ
ค่ะ ใช่ ต้องมีน้ำใจด้วย
อ่านะคะหากว่าได้ยินเสียงหรือว่าเห็นนะคะในลักษณะนี้มาก็ต้องหลีกทางให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นผู้ป่วยวิกฤตแน่นอนอยู่แล้วล่ะที่ที่เขาจะต้องส่งตัวไปรักษา
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ละวินาทีมันก็สำคัญ
นะหรือว่าพบเห็นอุบัติเหตุโทรแจ้ง
นะคะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งหกหกเก้า ได้นะคะ
ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นหมายเลขฉุกเฉินที่ตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมนะคะใครที่ไม่มีเหตุอย่าไปโทรเล่น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะเพราะมันก็มีอยู่ตลอดเนาะนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานปฏิบัติหน้าที่กันนะคะสำหรับในช่วงเทศกาลเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คนเดินทางเยอะอุบัติเหตุก็แยะนะคะ
<chuckles> นะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะคะแต่จะ
นะคนเมาก็เยอะ
เยอะ
นะ
เปิ้นเปิ้นจะบอกกันว่าเป็นเมา
<chuckles>
ไม่ไม่เมา
เหรอ <chuckles>
เราก็ต้องบอกดื่มไม่ขับอย่างนี้ดีกว่า
คือระวังนะคะ เขาจะตั้งด่านวันไหนน้องอ้อม
รู้สึกตอนเช้านะคะเขามี
เขาตั้งเต็นท์แล้วนะ
ด่านตอนนี้ตั้งเต็นท์แล้วนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมแล้ว
ค่ะ เจ็ดวันระวังอันตรายใช่ไหมคะ
เจ็ดวันจริงๆเนี่ยเริ่มสามสิบ
ค่ะ
นะคะบางปีก็เป็นสิบวัน <laughs> ระวังอันตรายปีนี้เป็นเจ็ดวัน
อืม ค่ะ เจ็ดวัน
จะเป็นจะยาวไปจนถึงห้ามกราคม
ค่ะ
นะคะที่จะตรวจสอบเข้มงวดมีมีด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ด่านชุมชนนะคะเฝ้าระวังในพื้นที่
ค่ะ ใช่ทุกซอกทุกตรอกซอกซอยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินแล้วไม่ขับ
อืมกินแล้วหลับอยู่ที่บ้านนะ
นะคะลดความเสี่ยงกิน เปิ้นว่า
ฮะ
ไม่ขับจะไม่หลับจะกลับยังไงเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ขับจะกลับยังไงเนาะเออเดี๋ยวนี้ก็เรียกแกร็บได้
ค่ะ นะ ใช่ๆ
เออขออภัยนะก็คือเรียกไรเดอร์นะ
อา
เออมาส่งได้นะคะหรือว่าค่ายอื่นๆ
ค่ะ
ก็ได้หมดเลย
นะ
นะอืม
กินได้ แต่อย่าให้มันกินเรา
อืม
นะ
อืม
<chuckles>
เขาบอกมาหัว
บอกว่าเมินไหนมีเตื้อ
<laughs> ฉลอง เอาเมื่อไหนมีเตื้อ
อืม
ว่าเราก็ฉลองทุกเทศกาล
<chuckles> นะคือฉลองไม่ฉลองไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ถ้าเกิดว่าโดนตรวจแล้วเนี่ย
อืม
โดนจับแล้วเนี่ย ขังคุกนะคะ
ขังคุกค่ะขึ้นศาลเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องรออะไรอะค่ะ
แล้วก็ มาตรการเดี๋ยวนี้มันข้อหาค่อนข้างที่จะหนักนะคะเพื่อ
ค่ะค่อนข้างเด็ดขาดนะ
เข็ดขาดแล้วก็สตังค์นะคะ
ค่ะ
จะเอาไปจ่ายปีหน้าปีในเอ
<chuckles>
อมาเสียอันนี้เห็นละ
นะ
ค่าปงค่าปรับไม่ใช่น้อยๆนะคะบางคน
ค่ะ <chuckles>
โดนมาแล้วเนี่ยไม่อยากโดนซ้ำเลยนะคะติดคงติดคุกด้วยนะคะแล้ว
นะ อย่าทำเป็นเล่นนะ
มันก็เป็นประวัติด้วย
อืม
นะคะอย่าทำเป็นเล่นเพราะว่ายิ่งบางคนบอกว่าอุ๊ยไปกินตามบ้านนี่บ่ได้
ค่ะ
เขามีด่านชุมชนนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตามบ้านนี่แหละอุบัติเหตุเนี่ยเกิดเยอะ
ค่ะ แล้วใครมาอาละวงอาละวาด หรือว่า อ่า คึกคะนองเนี่ย ยิงปืนขึ้นฟ้า อะไรอย่างงี้ น้องอ้อมนะ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันเด้อ
เออ
อันนี้ก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าจุดพงจุดพลุนะแต่ปีนี้ถ้าจุดพลุใช่ไหมคะก็มีเขาดาว
ค่ะ ค่ะ อืม
ในหลายๆจุดนะคะเดี๋ยวเอาไว้เรามาอัปเดต
ค่ะ